ลงมานะครับเป็นกระจุกกระจุกแบบนี้นะครับนี่ อ๋อ นี่นะครับเมื่อกี้ก็เปิดหน้าดินไปเลยนะครับ โอ้ไม่เปลืองข้าวเลยเนี่ย ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนใน YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะครับ อยู่กับ พี่ป๊อป แคลรี่บาบานะครับ <laughs> ไม่ใช่
วัยรุ่นวัยรุ่นนี่เยอะ
วัยรุ่นนี่เยอะ
สังคมเปื้อนโคลนด้วยนะ
นะปกติเราทำงานเนาะตัว
เขาเขาเป็นอันนั้นนะเนี่ย
ฮะ
เป็นผู้ช่วยนักบิน
เออไม่ใช่ staff staff
อ๋อ
อยู่อยู่ท่าอากาศยาน
สุวรรณภูมิ
มีโดรน
ไม่ไม่ไม่คือเขาเป็นนักบินจริงแล้วติดโควิด
ทำงาน
ฮะ
จริงจริง
เรื่องจริงปะเนี่ย
เออ
จริงจริง
เออ
โอ้ เลยก็ขับโดรนแถวบ้านเลยยังไงก็ไม่ทิ้งอาชีพเก่า
ทำ เรียนบินอยู่
เป็น เป็นเป็นนักบินด้วยเหรอ
ไม่ไม่พี่เป็นผู้ช่วย staff
เป็นผู้ช่วย สตาฟผู้ช่วยสตาฟแต่ว่าก็ยังรักอยู่ ยังรักในอาชีพนี้ก็เลยมาซื้อโดรนบินแถวบ้าน
ใช่เมียให้ทำ
<laughs> อ่าขำๆนะครับแต่เรื่องจริง
เรื่องจริงพี่
อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ
โควิดเป็นเหตุ
ตก
อ่าโควิดเป็นเหตุ
มาจากโควิด
อืม
อันนี้ก็ครูคอม
อันนี้ครูคอมเหมือนกันในโควิดเป็นเหตุเหมือนกัน
นี่ก็ครูคอม
เออ
ตัดต่อวิดีโออ่ะ
ปอตรีปอตรี
ตัดต่อวิดีโอ
เออ
อ่า
บ้าตัดต่อให้ผมไหม ตัดต่อรับรับตัดต่อคลิปให้ผมไหม
เท่าไหร่นะพี่ที่พี่บอกเซ็ตเท่าไหร่นะที่ที่ต่อต่อคลิปเท่าไหร่นะ ถ้า ผมเคยทำมาก็นาทีละ นาทีนะนาทีละพันห้า
นาทีละพันห้า
นาทีละพันห้า
กล้องกล้องด้วยไหมพี่
กล้องด้วยครับโดนด้วยโดน
อ๋อ
อ๋อแต่แต่ว่าที่ที่ว่าเขาเขาเคยทำมา
ถ้ากับว่าเพลงหนึ่ง ถ้ากับว่าเพลงหนึ่งก็ไม่ไม่เท่าไหร่เองเนี่ย
อืม
เพลงนึงก็สี่พันกว่าบาท
เพราะว่ามันมันมันสี่นาทีก็ประมาณหกเจ็ดพัน
อืม
ถ้าเหมาเลยก็
อ่ะ
ถ้าเหมาสิบห้านาทีก็สี่ห้าพันครับ
อืม
อืม
ติดต่อได้พี่แต่ว่าตอนนี้เขาตัดให้ผมอยู่ ถ้าเป็นรายการ
อ๋อ ฮะก็วันนี้อยู่กับเครื่องหยอดข้าว ของ คูโบต้านะครับ ตาช้าง เป็นของเซป๊อปนะครับ ออกมานานยังเนี่ย
อืมปีกว่าปี
ฮะ
กว่า
จะสองปี
ปีกว่าๆหยอดหยอดมาได้กี่ไร่แล้วทั้งหมด
สอง
โอ้สามสี่พันไร่ได้แล้ว
สอง
สามสี่พันไร่
กว่าแล้วนะ
อืม ไร่เท่าไหร่ครับ
เป็นหมื่นนะถ้าพูดถึง รายละเท่าไหร่เริ่มต้นที่สองร้อย
เริ่มต้นที่สองร้อยทำไมต้องเริ่มต้นที่สองร้อยต้องมีเหตุผล
ใกล้ไกล
อ๋อนี่มันต้องมีเหตุผลที่มา ใกล้ไกล เพราะบางคนเขาไม่รู้ไงพ่อสมมติสมมติว่าอ้าวเขาทำไมหยอดไม่เหมือนกันเอ
ไม่ไม่ลูกสาวสวยร้อยแปดสิบ
อ๋อถ้าลูกสาวสวยเสียป๊อปเขาจะหยอดร้อยแปดสิบเฮ้ยนี่นี่เขานั่งอยู่นี่
เออ ถ้าขาวหน่อยก็ฟรีเลย
ขาวหน่อยพี่อันนั้นของพี่สันโอ้
เออ
เอาให้มาดูรถหยอดข้าวดูดูเอ้ยไม่ใช่นี่พากันไปเลอะเทอะไปทั่วหมด
อ๋อไม่ใช่อันนี้ใช่ไหม อ๋อนึกว่า
ซื้อมาเท่าไหร่เสียป๊อป
สี่แสนห้า
สี่แสนห้า
ไปจบที่ห้าแสนเลย
จบที่ห้าแสน แต่คุ้มเลยคุ้มแล้วมั้งเนี่ยเนาะ
คุ้มไหมวะละคุ้มแล้วแหละใกล้ละ
ใกล้แล้วค่ะ
ไกลละโอ้ยก็มันก็
เกินคุ้มแล้ว
อีก
มันก็ไม่ได้ใช้แบบคราวเดียวพังเมื่อไหร่มันก็ใช้ไปแบบนานอีกเนาะ ก็คุ้มมันแหละ อันนี้กี่แถวเนี่ย
สิบ
สิบแถว สิบแถวกิโลอ่ะทั้งหมด
อ่าเจ็ดสิบห้าโล
เนี่ยเหรอหมดหมดหนึ่งสองสามกระสอบ
สามกระสอบ
วันหนึ่งได้หลายไหม
สี่สิบนะ
สี่สิบไร่โอ
พี่จะสี่สิบ้อ่ะ ถ้าสิบชั่วโมงอ่ะสิบชั่วโมงหกโมงเช้าหกโมงเย็นครับจะได้ประมาณสี่สิบไร่แบบไม่ย้ายนานะครับ
อ่า อืม อ่าแต่ว่านะ
ข้าวไม่มีปัญหาน้ำไม่ลง
อยู่ที่แปลงใหญ่แปลงเล็กด้วยไหม
รถไม่เสีย
อ๋อเทือกอยู่ที่เทือก
แล้วก็คะนา มันจะเป็นแปลงใหญ่ครับเป็นนาที่แปลงใหญ่
อืม โอเค อันนี้ก็รูปในตัวใช่ไหมแต่ปั๊บ
อันนี้อันนี้ตัวปรับผมก็จะ คล้ายๆกัน เห็นไหมวะ ไม่เห็น
ไม่เห็นข้าวมันลงไปแล้ว รับยอดอยู่แถวไหนเนี่ย
จังหวัด พิโลกพิษณุโลกนครสวรรค์
กำแพงไม่ไปไกลจัง
กำแพง มีแค่นี้ครับไปไกลไม่ได้
พิจิตรไม่
ถ้า
พี่โควิด
หยอด
ไม่ถ้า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 ต่างจังหวัดก็ไปไล่ก็เพิ่มอีกค่าน้ำมันเราเนาะ
อ่าจะไปอ่าใช่ใช่
อ่า
ได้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 
ตรงนี้
โอเค แล้วติดต่อได้ไงเสร็จปั๊บเบอร์โทรอ่ะ
เบอร์โทร มีนามบัตรอยู่ปะ
นี่เลย
ไหนไหนอ่ะ
นี่หลังข้างหลัง
นี่ไง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะไปจ้าที่ป่าทองเฮ้ย
ลังผมลังผม
อันนั้นปลาทอง
ไหนไหนไหนอ๋อ นี่นะครับถ้าจะฉีดยาก็ได้ดำไอหยอดข้าวก็ได้เบอร์โทรศูนย์แปดหกนะครับสามศูนย์เก้าหกสามหนึ่งหกนะครับอีกเบอร์นึงก็ศูนย์แปดหกสามศูนย์เก้าอ้าว หกสามสามหนึ่งอืมนี่นะครับตามนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูการทำงานของเจ้าเครื่องนี้กันนะครับอ้าวมีมีเครื่องเร่งมือด้วยเหรอ
หกสาม
อันนี้มัน
อ๋อ ผมก็นึกว่าเหมือนรถไถนาที่เขาแข่งกันมีเครื่องเร่งมือ
อ๋อสลิง อันนี้อันนี้สลิงมันขาดอ่ะ
เออ เอา เป็นคันเร่งมือ อ่าคันเร่งมือโบราณนั่นก็กระตุกเอาไง
มีแคมวาวโตเลย
อืมมีแคมวาโต ล้อวงยี่สิบแปดเลอะเทอะ แล้วเดี๋ยวหยอดบิ๊กนี้นะครับ บิ๊กนี้ก่อน นี่ อันนี้เป็นของคูโบต้านะครับผม เบ็ดเสร็จก็จบที่ห้าแสนบาทคำนี้ ปุ๊บ เอาไว้ทำอะไรเนี่ย ทำอ๋อตีเส้น นี่ ลงมานะครับเป็นกระจุกกระจุกแบบนี้นะครับนี่ อ๋อ แถกล่องไปในตัวพร้อมนะครับ ก็เหมือนกับเราแหวกล่องน้ำไปด้วยเลย ก็รับอยู่ที่ไร่ละ สองร้อยบาท แต่ว่าแต่ละพื้นที่ก็ความใกล้ไกลนะครับ ถ้าว่าไกลๆหน่อยก็จะแพงหน่อย ถ้าราคาก็จะขยับเพิ่มเพิ่มไปอีกนะครับ เอ้ย เกะกะไหมเนี่ย ไปเลย ตัดหัวงาน ปืดโอ้ยขา ขาจะฉีก อ่านี่นะครับเดี๋ยวถอยเก็บมุม อ่าเก็บมุมนะครับเก็บรอบนา เพราะไม่เปลืองข้าวเลยเนี่ย บิ่งใหญ่นะบิ่งนี้ เออไปเลยอันนี้เป็นข้าวเห็นหรือเปล่า ตาลายนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นเป็นกระจุกกระจุกกระจุกนะครับเนี่ย โอ้บิ่งนี้ก็ ใหญ่เหมือนกันนะครับยังไม่หมดเลยเนี่ยไม่เปลืองเม็ดข้าวด้วยนะครับ ในชายคนา นี่นะครับผมแทกล่องไปในตัวเลยน้ำแห้งด้วย เป็นรถจอดข้าวของ คูโบต้านะครับ อ่านี่เม็ดข้าว นี่นะครับเมื่อกี้ก็เปิดหน้าดินไปเลยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็ชักล่องไป มันมีตัวที่ว่าทำแนวนะครับตรงเป๊ะเลย ถ้าใครสนใจจะหยอดข้าวก็ติดต่อเสี่ยป๊อปได้นะครับ เบอร์โทรก็ อยู่ในคลิป ตอนต้นนะครับที่ผมลงไว้ให้ รับพื้นที่นะครับ พื้นที่พิจิตรพิษณุโลก นครสวรรค์นะครับกำแพงเพชร ตามนี้เลย ก็ใส่ข้าวไปครั้งเดียวนะครับ ยังไม่หมดเลย วิ่งก็ยาวเหมือนกันนะครับ จากนี้ไปก็เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะดูนะครับเนี่ย นี่นะครับ โอ้ล่องตรงมาก ตามนี้เลยนะครับ เป็นของเสี่ยป๊อปนะครับคันนี้ อยู่ที่ หนองสโหนนะครับ จังหวัดพิจิตร แต่เขาก็จะตัดหัวงานเก็บอีกทีนะครับ เพราะว่าหัวงานยังไม่ได้ตัดนะอันนี้ลอยวนไปวนมานะครับผม รู้สึกว่าคันนี้จะฉีดยาได้ด้วย แต่ว่า เขาไม่ได้ใส่มานะครับ อ๋อ ปึ๊บ เก็บหัวงาน ก็โอเคนะผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ขอจบไปเพียงเท่านี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ